สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่หลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนประจำกันที่ติดตามกันมาเนิ่นนานนะครับ คิดว่า ไม่ได้ดูคลิปแบบนี้มานานแล้วนะนั่นก็คือดวงรายเดือนนะครับ หมอแมนก็มีการพักนะครับ เว้นระยะดวงรายเดือนไปตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ 2564 ก็คือเมื่อต้นปีนี้นะครับ ก็พักมาทั้งหมดเนี่ย 5 เดือนด้วยกันนะครับ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับ ทั้งหมด 5 เดือนที่พักนะครับ หรือว่างดเว้นคลิปดวงรายเดือนไปนะครับ ทั้ง 12 ราศีเลย นะก็แน่นอนนะครับ การเว้นระยะ ไปนานนะครับก็เป็นการพักในเรื่องของการงดรับคิวดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหมอแมนก็จะ รับคิวดูดวงส่วนตัวนะครับ เป็นปกติ แต่ก็มางดรับนะครับ เมื่อประมาณเดือนกุมภานะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ด้วยเหตุผลในด้านสุขภาพนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ย ดวงรายเดือนในเดือนนี้กลับมาพบกับทุกท่านแล้ว พบกันครบทั้ง 12 ราศีแน่นอนนะครับ โดยจะแบ่งซอยไปราศีละ 1 คลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ในส่วนของการรับดูดวงส่วนตัว หมอแมนก็ต้องแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้หมอแมนยังคงงดรับคิวอยู่นะครับ ยังคงปิดรับคิวอยู่นะครับ ยังไม่ต้องติดต่อมาขอดูส่วนตัวนะครับ <laughs> เว้นไปก่อนนะครับ หลายๆท่านที่รออยู่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่รออยู่ที่ตรวจดวงกันอยู่ตลอดนะครับ บางคนก็ 3 เดือนครั้งหนึ่ง บางคนนี่เดือนละครั้งเลยนะครับ บางท่านก็ปีละ 1 ครั้ง เป็นการเช็คดวงกันนะครับ ลูกค้าหมอแมนมีเยอะมากนะครับ เป็นนับพันๆคนที่ดูดวงกันมานะครับ เพราะนั้นการงดเว้นไป ช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> หลายท่านก็ขาด ไกด์ไลน์ขาดที่พึ่งทางใจนะครับ แต่ตัวหมอแมนเองก็คิดว่าเป็นการดีที่สุดนะครับ ถ้า สภาพร่างกายสภาพจิตใจของตนเองนั้นยังไม่พร้อมแล้วนะครับ หรือว่ายังจัดการในเรื่องของความเครียดหรือว่าสุขภาพของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยนะครับ หมอแมนไม่กล้าที่จะไปให้คำแนะนำใครนะ ซึ่งบางทีให้คำแนะนำไปหรือว่าการดูดวงไปเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ รับบทเป็นผู้พยากรณ์เนี่ยไม่พร้อมมันมีโอกาสสูงนะครับที่จะให้คำพยากรณ์หรือว่าให้คำปรึกษาที่ผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หมอแมนถือว่าขออนุญาตนะครับซื่อสัตย์กับอาชีพของตนเองโดยการงดดูดวงนะครับไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็4เดือนเต็มนะครับ4เดือนเต็มก็กำลังจะเข้าสู่เดือนที่5ก็หวังว่าในเดือนกรกฎาคมนะครับ น่าจะพร้อม กลับมาพูดคุยนะครับแล้วก็ในการรับดูดวงส่วนตัว นะครับก็ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ เอาละครับวันนี้ดวงรายเดือนนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายน 2564 ครับทั้ง 12 ราศี ก่อนอื่นถ้าใครชื่นชอบนะครับยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็เชิญชวนให้ท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์หากท่านชอบฝากติดตามในแฟนเพจ Facebook หรือใครที่ชอบตัวเลขก็เข้ากลุ่มแบ่งปันตัวเลขได้นะครับตาม LINE แอดด้านบนนี้ครับ เอาครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับดวงชะตาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน 64 นี้นะครับราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนนะครับไปถึง 15 ธันวาคมหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาพิจิกนั่นเองนะครับ ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยนะในเดือนมิถุนายนเนี่ย คือต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยใครที่ฟังหมอแมนมาตลอดก็จะรู้ว่าหมอแมนทายให้กำลังใจราศีพิจิกนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของพระราหูนะครับที่จะมาเล็งดวงชะตาและจะทำให้เกิดเหตุนู่นนี่นั่นนะครับหลายๆท่านก็คงจะฟังกันหลายๆคลิปและที่หมอแมนพูดถึงราศีพิจิกนะครับ การที่ราหูนั้นเข้าเล็งดวงชะตาหนึ่งเลยก็เป็นเกณฑ์พินทุบาทนะครับพินทุบาทแปลว่าดวงแตกดวงร้าวนะครับนี่คือตำราโบราณแต่ในคำจำกัดความของหมอแมนแล้วนะครับราศีพิจิกที่โดนราหูเล็งดวงชะตานั้นนะครับเป็นพินทุบาทก็จริงแต่พินทุบาทนั้นแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นดวงการเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นราศีพิจิกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของครอบครัวเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับบางคนก็อาจจะมีเลิกลากันมีปรับเปลี่ยนมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนตรงนี้มันเปลี่ยนแล้วมันเป็นอย่างไรเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่ลงนะฮะ เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นเพราะว่า พระราหูเองนะครับเล็งดวงชะตาก็ได้ตำแหน่งเป็นกีตะเกณฑ์นะครับกีตะก็คือแมลงหรือแมงนะฮะแมลงนะฮะกีตะเกณฑ์ก็คือเป็นเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่จะก้าวผ่านความเจ็บช้ำนะครับก้าวผ่านความเสียหายก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยก้าวผ่านวิบากกรรมแล้วไปสู่ความสำเร็จ นะครับในท้ายที่สุด นะครับนี่คือ องค์เกณฑ์ที่มีชื่อว่ากีตะเกณฑ์ นะครับมีเฉพาะราศีพิจิกเท่านั้นนะครับนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ มีเฉพาะราศีพิจิกเท่านั้น กีตะเกณฑ์ตรงนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะให้เขาเรียกว่าการที่เป็นองค์เกณฑ์เนี่ยเฉพาะคนที่ลัคนา พิจิกเท่านั้นนะต้องผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาพิจิกนะแล้วมีพระราหูในพื้นกำเนิดนะ ในพื้นชะตากำเนิดเท่านั้นนะถึงได้กีตะเกณฑ์นะครับแต่นะ ในการที่ดาวพระราหูจรมาเนี่ยก็ได้กีตะเกณฑ์แต่เป็นได้กีตะเกณฑ์แบบจรนะเป็นดาวจรซึ่ง ความเขาเรียกว่าความแรงของดวงดาวนะครับ ถือว่าเท่ากับดวงเดิม ของดวงกำเนิดไหมอาจจะไม่ได้เท่า นะต้องอธิบายอย่างนี้ว่า คนที่เกิดราศีพิจิกแล้วมีพระราหูเล็งลัคนาเนี่ย ในช่วงชีวิตในช่วงต้นช่วงแรกเนี่ยจะมีเปรียบเสมือนเจอวิบากกรรมนะครับจะเกิดในเรื่องของการปัญหาครอบครัวบางคนกำพร้านะกำพร้าคุณพ่อกำพร้าคุณแม่นะครับเกิดเหตุไม่ดีเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวหรือบางคนถ้าเติบโตขึ้นมาช่วงเป็นวัยรุ่นอะไรก็อาจจะเจอความรักที่หลอกลวงนะครับในช่วงระยะที่แบบ ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ ดวงชะตาที่มีพระราหูเป็นกีตาเกณฑ์เนี่ย ในท้ายที่สุดแล้วจะสามารถที่จะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานหรือครอบครัวแต่จะสามารถที่มีความสำเร็จ เกี่ยวกับครอบครัวได้นะครับนะและสามารถที่จะประสบ ความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะความสำเร็จด้านชีวิตครอบครัวก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เพราะมันคือองค์เกณฑ์นะครับนะเพียงแต่เป็นความสำเร็จที่มันไม่ได้มาด้วย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นความสำเร็จที่คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้ออาจจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยบากบั่นฝ่าฟันมากกว่าคนอื่นหน่อย นะครับนี่คือ คำจำกัดความของดาวกีตะเกณฑ์ นะครับจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้ส่วนดาวจรที่สถิตมาเนี่ยเพียงแค่ระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งเนี่ยจะได้ผลอย่างนั้นไหมได้ผลอย่างนั้นเหมือนกันนะได้ผลอย่างนั้นเหมือนกันเพียงแค่ว่าไอ้ผลตรงนี้มันจะไม่ได้ลากมาตั้งแต่คุณในอดีตมาเลยไม่ใช่นะมันก็จะเริ่มตั้งแต่พระราหูนั้นเข้าสู่เล็งดวงชะตานั่นคือช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มเกิดเหตุการณ์ปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับพระราหูอยู่ ปีครึ่งก็ประมาณ18เดือนโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาตอนนี้เดือน พฤษภานะครับ ก็นับไปอีก5เดือนตอนนี้เข้ามาแล้ว9เดือนนะเท่ากับว่าผ่านครึ่งทางของพระราหูมาแล้วนะครับผ่านครึ่งทางมาแล้ว หมอแมนจึงบอกอย่างนี้ครับว่า ในช่วงห่วงเวลาที่มันแบบเกิดเหตุเพศภัยหรือมีความรุนแรงในดวงชะตาเนี่ย มันได้ผ่านมาแล้วครับมันได้ผ่านมาแล้วและมันกำลังจะค่อยๆผ่านไป ตอนนี้มันอยู่กึ่งกลางอยู่นึกออกไหม ถ้าเกิดช่วงที่เข้ามาใหม่ๆมันจะเข้มข้นมากมันจะโดนเรื่องราวหลายอย่างบางคนเลิกกันกับสามีกับภรรยาครอบครัวแตกร้าวนะมันจะมีเรื่องของการสูญเสียคนในครอบครัวบ้างหลายๆอย่างจะเกิดขึ้นนะในช่วงที่เข้ามาใหม่ๆช่วงนี้มันเริ่มเบาแล้ว นะช่วงนี้มันเริ่มเบาแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้หมดสักทีเดียว มันก็เป็นกราฟอ่ะอันนี้มัน หนักเลยใช่ไหมมันก็ค่อยๆ ความโหดร้ายมันก็ค่อยค่อยๆลงมาอย่างเงี้ยมันค่อยๆน้อยลงนะครับมันค่อยๆน้อยลงแล้วตอนนี้แหละพอไอ้เรื่องความโหดร้ายมันค่อยน้อยลงแล้วมันเปรียบเสมือนว่าดวงชะตาคุณจะได้ปรับเปลี่ยนไปที่ทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีกำลังใจนะครับบางคนเนี่ยถามเนี่ยเมื่อไหร่ราหูจะย้ายออกคุณไม่ต้องไปตั้งตารอเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยดาวก็ย้ายเองนะครับต่อให้คุณเร่งให้เขารีบออกไปเมื่อไหร่พรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่มีทางที่เขาจะย้ายเร็วขึ้นนะครับทุกอย่างก็ย้ายตามวงโคจรของดวงดาวในปฏิทินอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้อยู่นะครับแล้วสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แบบมีความสุข ราหูคืออะไรครับราหูคือเงาราหูถ้าเปรียบเป็นอาชีพก็คือเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ธุรกิจสีเทาต่างๆนะครับการประมูลกันต่างๆการยื่นซองนู่นนี่นั่นนะครับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับหวยนะครับหรือโหราศาสตร์นะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศนะครับต่างประเทศหรืองานออนไลน์ทุกประเภทเลยนี่คือราหูทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่เก็บเกี่ยวนะครับ ผลประโยชน์นะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับหรือว่าเก็บเกี่ยวประโยชน์จากพระราหูได้มากมายหลากหลายช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางไหนอะไรยังไงขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะครับที่ต้องพยายามที่จะแสวงหานะครับ เพราะนั้นผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ นะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวพระราหูนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับคราวนี้มาดูเรื่องการเงินการทองต่างๆเนี่ยการเงินการทองเนี่ยพิจิกช่วงนี้ยังหาเงินได้อยู่ครับนะดาวพฤหัสบดีเป็น4แก่ลัคนาถือเป็นปทุมเกณฑ์นะครับเงินอะไรที่คุณรออยู่ที่อยากจะหยิบจับอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะมาได้นะหยิบจับเงินได้สามารถหาเงินได้นะครับอาจจะมากหน่อยน้อยหน่อยขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละบุคคลมากหน่อยน้อยหน่อยขึ้นอยู่กับช่องทางขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันยังอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีนะครับดาวการเงินเป็นปทุมเกณฑ์แสดงว่าคุณเอาตัวรอดด้านการเงินได้อยู่นะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานเนี่ยเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่นะครับคือมีงานมีหน้าที่ความรับผิดชอบให้จัดการอยู่แต่ว่าบางทีเนี่ยการงานเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ ทำทุกอย่างตามใจเรา 100% นะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพระราหูเนี่ยเล็งเนี่ยเป็นพินทุบาทและพระราหูคือเงา นะครับอาทิตย์เนี่ยอยู่กับราหูที่ไรเนี่ยแพ้ทางทุกทีราหูคือความมืดอาทิตย์คือความสว่างนะครับราหูทำลายอาทิตย์ทำให้อาทิตย์เนี่ยมีแสงสว่างน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาทิตย์เนี่ยเป็นเรือนการงานเจ้าเรือนการงาน มันเลยทำให้การงานของคุณเนี่ยมันยังไม่เฉิดฉายเท่าที่ควรนะครับมันถูกเงาพระราหูบังอยู่ซึ่งบางทีอาจจะแบบไปติดคนที่เส้นใหญ่นะครับหรือคนที่เขาแบบว่า แบบมี power หน่อยเนี่ยทำให้การงานของคุณมันไม่ค่อยคืบสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับแต่ถามว่ามันยังดำเนินไปได้ไหมดำเนินไปได้นะครับดาวดวงนี้มันเล็งดวงชะตาอยู่แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยคืบ แบบไม่ได้ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรนึกออกไหม งานหรือผลงานอะไรต่างๆที่คุณพยายามทำบางทีมันอาจจะถูกบล็อกถูกสกัดดาวรุ่งนะครับอันนี้ทำใจนิดหนึ่งนะมันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาติเพราะนั้นก็พระราหูเงาอ่ะมันเล็งดวงชะตาคุณอาจจะทำงานอะไรที่มันเป็นเบื้องหลังหรือเป็นงานที่แบบว่า คอยเป็นฝ่าย support อะไรแบบเนี้ยนะครับน่าจะเหมาะกว่านะครับคราวนี้ในช่วง วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวการงานของคุณจะเข้าสู่ภพมรณะมันกลายเป็นว่าถ้าช่วงนี้ราศีพิจิกเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานอาชีพการลงทุนมันก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้นะครับปรับเปลี่ยนสำเร็จคุณอาจจะแบบออกจากงานแล้วไปหางานใหม่หรืออาจจะปรับเปลี่ยนมีการลงทุนใหม่อะไรแบบนี้มีเกณฑ์แบบนั้นเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนด้วยนะครับแต่ทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ค่อยโฟลว์ยังไม่ค่อยเสถียรมันจะเริ่มเสถียรนะครับมันจะเริ่มโฟลว์ก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะครับมันจะเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ต้องประคับประคองไปนิดนึงนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ การเงินยังโอเคนะครับเรื่องของความรักนะครับมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ เรื่องที่เหมาะสมที่คุณจะโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าหนึ่งเลยนะครับพระราหูอยู่ในเรือนคู่เป็นพินทุบาทนะครับก็เรื่องความรักอะไรต่างๆมันอาจจะยังดูอึมครึมนะครับมันเปรียบเสมือนว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับดาวคู่ครองของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยขยับเข้าสู่เรือนมรณะในวันที่31พฤษภาคมเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ต่างๆถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบแน่นหนาเพียงพอเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นั้นอ่ะจะ ยุติจะสิ้นสุด จะพบกับจุดจบนะครับแล้วดาวคู่ครองมาเป็นมรณะมรณะเนี่ยมันแปลว่าความตายแปลว่าจุดจบแปลว่าการสิ้นสุดนะครับดาวคู่ครองเป็นมรณะแสดงว่าเรื่องคู่ครองอาจจะต้องมี การสิ้นสุดหรือตายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตายเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าคือตายจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิดใครมีคู่ที่แบบรักกันดีไม่ได้เราหองระแหงอะไรกันพอดาวคู่ครองเข้าสู่เรือนมรณะคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยเขาด้วยนะครับเพราะว่ามรณะเนี่ยนอกจากการความตายอะไรมันก็แปลว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับก็ดูแลเอาใจใส่เขาสักนิดนึงไม่ต้องนิดหรอกเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าดาวคู่เป็นมรณะแสดงว่าคู่จะเจ็บป่วยนะครับนี่ก็ระวังนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันที่25มิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์ก็จะยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งสุภะถามว่าดีขึ้นไหมมันไม่เชิงนะครับคือมันดีคือแฟนอาจจะหายเจ็บป่วยแต่ว่าดาวศุกร์มันมาเจอกับดาวเสาร์นะครับ คือพูดง่ายอ่ะความรักอ่ะ มันเป็นเหลี่ยมที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้บอกอย่างนี้ดีกว่านะครับราศีพิจิกนะเป็นช่วงที่ความรักดวงความรักของคุณมันอ่อนแอนะครับเพราะนั้นสิ่งที่หมอแมนกำลังจะบอก คุณรู้ว่าเส้นทางไหนที่มันอ่อนแอเส้นทางไหนที่คุณไปแล้วมันตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมันไปแล้วมันไม่ค่อยจะราบรื่นเนี่ยคุณก็อย่าไปโฟกัสมันนะครับก็ขอให้คุณไปโฟกัสในทางที่มันดีทางที่มันราบรื่นเช่นในเรื่องของการหาเงินนะครับโฟกัสในเรื่องของ การงานถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยลองดูว่างานใหม่เป็นยังไงมีโอกาสที่ได้งานใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณสมมติว่าจะเปลี่ยนงานนะแล้วจะหางานใหม่ใครคิดว่าจะหางานใหม่ได้ไหมในช่วงโควิดแบบนี้ช่วงที่แบบ อะไรมันรู้สึกเศรษฐกิจมันไม่ดีคุณจะหาได้ไหมหมอแมนบอกงี้ว่าชาวพิจิกมีโอกาสที่จะหาได้นะครับมีโอกาสที่จะหาได้เรื่องงานไม่ต้องห่วงเลยเพราะนั้นไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจะดีกว่าและเรื่องความรักทิ้งไปนะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภนะครับเรื่องโชคลาภรายได้ต่างๆนะโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพุธนะครับก็บอกว่า ดาวพุธเนี่ยจริงเล็งลัคนาอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภอยู่กับดาวพระราหูถึงจะแม้เป็นคู่ศัตรูนะครับแต่พระราหูแปลว่าหวยด้วยเพราะนั้นมันก็มีเกณฑ์ได้นะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงวันที่1เนี่ย ดาวพุธเนี่ยมันดันพักองศาคือโคจรถอยหลังมันอ่อนแรงก็เลยกลายเป็นว่าพิจิกก็ไม่เด่นนะครับแล้วพอช่วงวันที่16เนี่ย ดาวพุธตรงนี้นะครับ ก็ยังเล็งดวงชะตาอยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะครับ ดาวก็ยังโคจรถอยหลังอยู่แม่ก็เลยคิดว่ายังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่อาจจะ 50-50 นะในช่วงโชคลาภในวันที่16นะครับก็ยัง 50-50 อยู่นะครับเดี๋ยวมาเจาะอีกทีในคลิปโชคลาภนะครับของแต่ละราศีนะครับอย่าลืมติดตามกันล่ะ <laughs> เอาละครับนี่ก็ ครบถ้วนแค่นี้ครับสำหรับราศีพิจิกนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ